สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันดีกว่าเนาะ ในหัวข้อที่ว่า อ่า เส้นทางใดที่เหมาะกับคุณ เส้นทางใดที่เหมาะกับคุณ เส้นทางชีวิตอะเนาะ คุณจะไปเส้นทางไหนดี จึงจะเหมาะกับคุณนะ อ่ะ ไพ่มีอยู่สองกอง กองแรกเป็นสีดำ กองที่สองเป็นสีขาวนะคะ หัวข้อวันนี้นะ เส้นทางใดที่เหมาะกับคุณ อ่า ตั้งจิตอธิษฐานเลือกหน้าไพ่ค่ะ อ่ะ เรามาดูคนที่เลือกไพ่กองแรกกันก่อนเนาะ กองที่หนึ่งนะคะ เส้นทางใดที่เหมาะกับคุณนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบ ทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ อ่า ประชาสัมพันธ์หน่อยนะ พอดีว่าแม่หมอมีเพื่อนที่เขาทำโครงการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คือถ้าใครสนใจอยากจะอพยพมาอยู่ทางเหนือนะคะ โดยเฉพาะทางเชียงใหม่ คุณมีงบประมาณเท่าไหร่อยากอยู่ตรงไหน หรือจะให้เพื่อนแม่หมอเขาเป็นคนจัดหาให้ที่ที่มันอยู่แล้วปลอดภัยจากน้ำท่วมอะไรเงี้ย คุณสามารถ แจ้งผ่านแม่หมอมาได้นะคะ เบอร์ไลน์นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง แปด หก นะ อยากได้บ้านทรงไหนเขารับออกแบบให้หมด อยากได้ที่บริเวณไหน งบประมาณเท่าไหร่เนี่ย กำหนดมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาให้นะคะ ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อผ่านทางแม่หมอมาได้เลย โอเคเนาะ อ่า มาดูดีกว่าว่าเส้นทางใดที่เหมาะกับคุณ ดูสิ Knight of Cup ตัวคุณเป็นอย่างไรเอ่ย เจ็ดถ้วย โอ้โห ความฝันในชีวิตมีเยอะแยะไปหมดนะ เจ็ดไม้เท้า อืม Nine of Pentacles เอ่อ The Lover จะบอกว่า คุณ คุณเป็นนักรัก ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> นักรัก นักรักผู้ยิ่งใหญ่ ในพื้นดวงชะตาของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ ดาวปัตตนิเป็นลาภะ พูดง่ายๆว่าคู่ครองเป็นลาภผล รวยคู่ อ่ะ รวยคู่นะคะ รวยคู่นี่ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะมีคู่ที่สุขสมหวังเสมอไปนะ คือคุณจะเป็นคนที่ไม่ขาดคู่ เป็นคนมีเสน่ห์อะค่ะ ไม่ว่าคุณจะรักหรือไม่รัก อยากมีหรือไม่อยากมีคู่ก็ตามเนี่ย ยังไงยังไงก็จะมีคนมาชอบคุณอยู่ดีนะคะ เขาเรียกว่า เลิกจากคนนี้จบจากคนนี้ก็มีคนใหม่เข้ามาแทนที่ทันที แทบจะไม่ได้หยุดพักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึก มันมันดีไหม มันก็แล้วแต่เนาะ <laughs> มันก็แล้วแต่แต่บางคนก็รู้สึกว่าไม่เห็นอยากได้เลยอะคู่เยอะคู่แยะไปหมด แต่ว่ามันไม่มีคู่ที่จริงใจรักแท้สักคนไง อืม อยากได้แบบคู่เพียงคนเดียวแล้วอยู่ด้วยกันยืนยาวเงี้ยได้ไหม แต่เหมือนพื้นดวงชะตาของคุณมันไม่ได้แบบนั้นไง มันเป็นคนที่รวยคู่นะคะ ไม่ได้บ่งบอกว่ารวยเงินนะ พูดง่ายๆเนี่ย คุณจะ คุณจะหา คุณไม่ต้องหาคู่ที่ไหนอะค่ะ คุณอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็จะมีคนมารักมาชอบอะค่ะ ด้วยคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ คุณเป็นคนที่นักเจรจานะ เป็นคนเจรจา เป็นคนมีกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคนที่พูดจาไพเราะ อ่อนหวาน พูดจาสนุกสนานอะ เวลาคุณอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วมีความสุขอะ คุยกับคุณแล้วมันไม่เครียด อันนี้อาจจะเป็นเสน่ห์ เสน่ห์ทาง ทางวาจาเนาะ เขาเรียกว่าคนมีเสน่ห์นะ เขาเรียกว่าวาจาเป็นเอก วาจาเป็นเอกใช่ป่ะ รูปร่างเป็นโทอะไรอย่างเงี้ย คุณสังเกตนะ คนสวยๆหล่อๆอะ ถ้าเป็นคนหยิ่งทรนง ขี้เก๊ก หน้าขรึม มีคู่ยาก ไม่ค่อยมีใครกล้าจีบกล้าเข้าใกล้ แต่ถ้าคนระดับหน้าตากลางๆอ่ะ แต่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสอ่อนน้อมถ่อมตนมิตรไมตรีดี สัมพันธภาพกับใครก็ดีไปหมด จะมีแต่คนมารุมจีบ คนมารัก คนมาชอบ คุณน่ะเป็นบุคคลในลักษณะแบบนั้น คุณเป็นคนกระตือรือร้นน่ะ เป็นคนที่กระตือรือร้นนะ เป็นคน เป็นคนรัก รักหมดทุกคน <laughs> เอ่อ คือคุณเห็นใครค่ะ คุณก็เป็นมิตรกับทุกๆคน ให้ความช่วยเหลือกับทุกๆคน ให้คำแนะนำที่ดีกับทุกๆคน มีความจริงใจกับทุกๆคน อันเนี้ยเป็น เป็นมหาเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้ใครต่อใครต่างก็เข้ามาหลงไหลหลงรักคุณนะคะ อืม ธุรกิจการงานของคุณนะ เขาบอกว่าสิ่งที่เหมาะสมกับคุณน่ะ คุณต้องทำงานเกี่ยวกับพวก แบงก์ หุ้น การเงิน การธนาคาร การบัญชี ตลาดหลักทรัพย์ อะไรที่มันเกี่ยวกับเงินตราเงินสารทั้งหลายแหล่เนี่ย ถูกโฉลกกับคุณนะ อ่า ถ้าคุณไปพวกเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้หมายถึงเล่นหวยนะ หมายถึงการวิเคราะห์การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ไอ้พวกที่เป็นเหรียญ พวกที่เป็นบิตคอยน์ พวกที่เป็น เป็นอะไรที่มัน จับต้องไม่ได้อะ แต่มันแปลงค่าเป็นเงินได้ อย่างเงี้ย อันเนี้ยถูกโฉลกกับคุณนะ งานพวกนี้ หรือธุรกิจอะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะแบบ import export เนี่ย จะถูกโฉลกกับคุณนะ คุณเป็นนักค้าขาย นักเจรจา นักเจรจาพาทีเนี่ย พูดง่ายๆว่าปากหวาน ปากหวานและจิตใจดีนะ ไม่ใช่คนประเภทปากหวานคนส้มคนเปรี้ยวนะ คุณเป็นคนจิตใจจิตใจดี เจรจาดี แล้วก็เป็นคนที่นักฝันผู้ยิ่งใหญ่อะเป็นคนที่มีจินตนาการมีความวาดฝันในชีวิตเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ยคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นผู้หญิงที่ เรียบร้อย สง่า ดูดี ถ้าใครได้คุณไปเป็นแม่ศรีเรือน คนนั้นคือผู้ชายที่โคตรจะโชคดีอ่ะ คือเป็นคนที่จิตใจดีงาม ดูแลเด็กๆ ลูกหลานครอบครัวได้ดี เป็นคนที่กิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตน ดีหมดอ่ะ เป็นเหมือนแบบ แม่นางสมัยแต่ก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่อนโยน อ่า Knight of Swords สี่เหรียญ สองอ่าสองดาบสองดาบเนี่ยค่ะหกดาบเนี่ยเขาบอกว่า ชีวิตของคุณเนี่ย เหมาะสมอย่างยิ่งนะ ที่จะทำกิจการเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ เป็นทางที่เหมาะกับคุณนะ ทางที่จะต้องสื่อสารเจรจา ในโลกโซเชียลก็ได้นะ โลกโซเชียลก็ถือว่า เป็นอะไรที่มันเป็น global อะค่ะคุณเป็น international เป็นอะไรที่มันข้ามชาติข้ามประเทศกัน import export แล้วชีวิตคุณเหมาะกับงานที่จะต้องวิ่งเต้น เดินทางตลอดเวลา จึงจะได้เงินได้ทอง งานอะไรที่คุณนิ่งอยู่กับที่ จะไม่จะไม่ได้ลาภผลกับคุณนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่กระฉับกระเฉงเดินทางตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ได้คนลักษณะแบบนี้เป็นคู่ครองก็ได้นะคะ จึงจะเหมาะสมกับคุณ แล้วคุณก็ต้องกูเต็งกูเต็งกูเต็งไปกับคู่ครองคุณนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรที่มันครีเอทีฟอะ ไอเดียสร้างสรรค์อะทำอะไรก็ได้ออกมาแล้วก็เผยแพร่สู่โลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย จะดีสำหรับคุณนะคะ คือธุรกิจการค้าขายทุกอย่างอะดีกับคุณหมดเลย แต่คุณจะต้องมีการแบบวิ่งเต้นอะซื้อมาขายไป มีการออกไปติดต่อสื่อสารเจรจาพาทีไปประเทศโน้นเจรจาทีไปประเทศนั้นติดต่องานทีอะไรแบบเนี้ย จะถูกโฉลกกับคุณ เหมาะกับคุณ อันนี้ว่าด้วยเรื่องของการงานนะ ธุรกิจการงาน เนี่ยทางที่เหมาะสมกับคุณเนี่ย King of Cup กับเก้าถ้วยยังคงบ่งบอกว่า หรือไม่คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นพวกที่ปรึกษานักจิตวิทยา อืมก็ได้นะคะ เอ่อหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับท่าการขนส่ง การขนส่งก็ได้นะ การเรือการขนส่ง ที่มันขนส่งข้ามประเทศอะเน้นข้ามประเทศเอาไว้นะคะเหมาะกับคุณ อะไรก็ตามที่งานที่เจอเจอผู้คนเยอะๆสังคมเยอะๆ จะถูกถูกโฉลกต้องโฉลกกับคุณคุณจะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะนะคะตรงนี้นะ ความรัก เอ่อ The Devil สิบเหรียญนะคะ ห้าสี่ถ้วย ดวงของคุณเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะมีอสังหาริมทรัพย์มีโภคทรัพย์ทุกอย่างที่มั่นคงแต่ในเรื่องของความรัก มันไม่ไม่ถูกโฉลกกับคุณเลยอ่ะ คุณยากที่จะมีรักแท้บอกแล้วไงว่าคนรวยคู่ไม่ใช่ว่าจะได้คู่แท้ที่สุขสมหวัง รวยคู่แต่ไม่มีคู่ของตัวเองสักคน เวรกรรม <laughs> คุณก็คงจะว่าเวรกรรมบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆเยอะด้วยนะสมัยเนี้ยรวยคู่อ่ะแต่ไม่มีคู่แท้คนใดที่อยู่กับคุณเป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่าคุณจะไปเป็นเอกภริยาเพียงคนเดียวเนี่ยยากมาก ยังไงยังไงคุณก็ต้อง ถูกระทมขมขื่นผิดหวังในเรื่องของความรักเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องไปเจอเจอรักสามเศร้าเสมอในชีวิตนี้ เส้นทางชีวิตของคุณนะ อืมคุณจะต้องไปเจอเจอรักสามเศร้า เมียน้อยเมียเก็บสามีน้อยสามีเก็บหรืออยู่กันไปสักพักหนึ่ง ไม่เขาก็คุณก็จะมีรักซ้อนเข้ามาแทรก คือในเรื่องของความรักเนี่ยเขาบอกว่า เส้นทางของคุณคุณไม่ควรที่จะไป คาดหวัง จริงจังกับเรื่องของความรักเน้นเป็นพวกกัลยาณมิตรจะดีกว่าเพราะคุณเป็นเด่นในเรื่องของธุรกิจการทำงานการเงินบวกกับตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่าย เป็นคน เรื่องเยอะ เงื่อนไขเยอะข้อจำกัดในชีวิตแยะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณจะลงเอยกับใครสักคนเนี่ยยากยากถ้าไม่ใช่ตัวคุณเป็นแบบนี้คุณก็จะไปเจอเจอคู่ของคุณที่เป็นแบบเนี้ยเรื่องเยอะอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ดี ผอมเกินอ้วนเกิน เออโจรเกินอะไรก็ไม่รู้เออคุณจะไปเจอเจออะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันมันมัน มันที่สุดแล้วเนี่ยความรักของคุณมันก็จะจะไม่ได้ให้จะไม่ได้รู้สึกว่าพออกพอใจในสิ่งที่คุณต้องการพูดง่ายๆรวยคู่แต่ไม่มีคู่แท้ มีแต่คู่จรไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือเส้นทางชีวิตความรักของคุณนะแต่เส้นทางการงานของคุณอย่างที่บอกไงว่าคุณจะต้อง เอ่อทำงานกับผู้คนเยอะๆเน้นสังคมสังคมเยอะๆติดต่อสื่อสารแอคทีฟเดินทางตลอดเวลาแล้วการเงินคุณจะมั่งคั่งคุณจะเป็นคนที่ มีโภคทรัพย์อสังหาเงินทองข้าทาสบริวารทุกอย่างพร้อมแต่การจะได้คู่หนึ่งคนมาในชีวิตเป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญมากสำหรับคุณนะคะนอกจากคุณจะยอมรับและทำใจว่า ว่าก็อยู่กันสามคนสามเราไป <laughs> ถ้าอย่างนั้นอยู่ได้ อีกสักห้าใบดีไหม อันนี้เส้นทางชีวิตนะเส้นทางที่เหมาะกับคุณนะ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งหน้าตั้งตาหาคู่ไง เอ้ยเข้ามาก็เข้ามาออกไปก็ออกไปแล้วคุณก็จะได้รู้คุณควรจะจับธุรกิจด้านไหนอะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ได้นะซื้อขายเทคโนโลยีผ่านโลกโซเชียลอะไรเงี้ยอะไรๆที่มันเกี่ยวกับไอทีก็เหมาะกับคุณนะคะ หรือว่าคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวกับสินค้าเถื่อนๆสีเทาๆก็ได้นะเป็นธุรกิจที่อะไรก็ทำได้หมดละค่ะคือธุรกิจเจรจาค้าขายไม่ว่าจะอะไรนะก็เป็นเงินเป็นทองเข้ามาหมดหาเงินล้านง่ายกว่าหาคู่หนึ่งคนอ่า พูดแบบนี้เลยนะ อีกสักอีกสักห้าใบแล้วกันเนาะแปดเหรียญ Queen of Swords นะคะ อ่า Page of Wands นะ แปดถ้วย The Fool เห็นไหมห้าไม้เท้าเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ ชีวิตคือนักเดินทางชีวิตคือการเดินทางชีวิตคือการโยกย้ายชีวิตคือการจรรีไปเรื่อยๆไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนเนี่ยคุณก็จะไปสร้างธุรกิจ สร้าง หุ้นส่วน สร้างเม็ดเงินได้ในทุกๆที่ที่คุณไปแต่ในทุกๆที่ที่คุณไปเมื่อคุณไปเจอคู่แล้วคุณจะผิดหวังจากคู่ทุกๆครั้ง อืมอันนี้นะเส้นทางที่เหมาะกับคุณมันเป็นอย่างนี้ค่ะก็อย่าไปจีรังยั่งยืนกับความรักเยอะเนาะใช่ไหมหมอนะคะเน้นธุรกิจดีกว่าค่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณมีบุตรบุตรคุณก็จะลักษณะคล้ายๆคุณนะคะทำมาหากินเก่งแต่อารมณ์อาจจะแปรปรวนง่ายคล้ายๆคุณก็เป็นได้นะคะแต่ก็หาเงินเก่งความรักก็ อาจจะเป็นอาจจะมีลักษณะ ใกล้เคียงกับคุณนะคะ <laughs> ใกล้เคียงกันเนาะ มันเหมือนกับว่าคุณได้คู่ดียังไงคุณก็จะรู้สึกว่า มันยังไม่ดีพอสำหรับคุณ หรือคุณได้คู่ยังไงเขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอสำหรับเขา เออที่สุดเลยมันนำมาซึ่ง ซึ่งความรักที่มันไม่เคยสมหวังแต่คุณเป็นคนที่จริงใจกับทุกๆคนนะแต่ใช่ว่าทุกๆคนที่คุณจริงใจเขาจะจริงใจกับคุณนะหน้าไพ่ไม่ได้บอกแบบนั้นมาค่ายบอกแต่ว่ามีแต่คนแต่อิจฉาคุณริษยาคุณหมั่นไส้คุณ เนอะ เพราะคุณรวยไงรวยสวยหล่อ ธุรกิจการเงินการทองแยะมีคนมาชอบเยอะแยะตลอดเวลานะคะมีคนมาเสนอขนมจีบให้ตลอดเวลาเขาก็เลยหมั่นไส้คุณอะ แต่เขาจะหารู้ไหมว่าชีวิตคุณรันทดใจในเรื่องของความรักมากเลยยากที่จะเจอรักแท้ของตัวเองก็ช่างมันค่ะไม่มีก็ไม่ต้องมีอืมคบไปเรื่อยๆเนอะ เออไม่ต้องคบก็ได้เออประมาณนั้นอะเอาที่คุณสบายใจว่าแต่ธุรกิจการเงินการทองมั่นคงนะไม่ต้องห่วงนะคะอ่ะสำหรับคนกองแรกนะเนี่ยเส้นทางชีวิตที่เหมาะกับคุณที่เขากำหนดมาให้คุณแบบเนี้ยคือแบบนี้ ถ้ามันใช่เลยชีวิตคุณแบบนี้ก็ปล่อยวาง มามาดูคนที่สองดีกว่าคนที่เลือกกองที่สองนะ เส้นทางใดที่เหมาะกับคุณ อ่า ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อความบันเทิงค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะใครสนใจจะย้ายมาอยู่เชียงใหม่ต้องการที่ต้องการบ้านต้องการบ้านแบบไหนราคางบประมาณเท่าไหร่อยู่ตรงไหนแจ้งที่แม่หมอมาได้นะคะแม่หมอมีกลุ่มบริษัทใหญ่ที่สำหรับทำทำโครงการจัดสร้างบ้านหาที่ให้เรียบร้อยออกแบบบ้านที่ทุกอย่างพร้อมนะคะ เผื่อใครอยากจะมาอยู่เชียงใหม่กับแม่หมอแม่หมออยู่เชียงใหม่นะคะ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ขึ้นเฟซกับห้องชุมชนอีกทีนึงนะเดี๋ยวรอเพื่อนแม่หมอก็ส่งรายละเอียดมาให้ก่อน อ่าเส้นทางใดที่เหมาะสมกับคุณไหนดูซินี่ค่ะป้าแม่หมอเตรียมชงชาแล้วค่ะอัดคลิปเสร็จจะไปชงชาแล้ว The Hermit ป่ะบวชอยู่ทางธรรมกัน หนึ่งไม้เท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกดาบ The Hierophant อ่าสองไม้เท้าชีวิตของคุณน่ะ เหมาะกับพวก ครูบาอาจารย์นักการแพทย์นักจิตวิทยา หมอดู สังคมสงเคราะห์ ผู้ทำงานเกี่ยวกับศาสนาการศึกษาการแพทย์ การเจรจาสื่อสารเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขานุการเป็นนักการประชาสัมพันธ์ งานใดๆก็ตามคือเป็นระดับผู้บริหารที่เป็นผู้คิดวางแผนนะคะไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ปฏิบัติการเพราะคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะ เป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะคะเป็นคนที่ชอบอยู่โดดเดี่ยวอโลนนะคะเป็นคนที่มีความคิดชาญฉลาดความคิดดีสุขุมรอบคอบเป็นคนที่จิตใจนิ่งสงบเป็นคนที่เหมาะมากเลยค่ะที่จะอยู่ทางธรรม เฮ้ยถ้าคุณอยู่ทางธรรมนี่บรรลุอรหันต์ได้สบายๆเลยคนเลือกกองเนี้ย เขาบอกว่าเส้นทางที่เหมาะกับคุณนะคือเส้นทางเข้าสู่ทางธรรม ช่วยเหลือคนทางธรรม ทำงานเกี่ยวกับงานการกุศลที่เป็นทางธรรมคุณจะ ไลฟ์สด TikTok สวดมนต์นำชาสวดมนต์ก็ได้คุณจะไลฟ์สด TikTok คุณจะเปิด ยูทูบ ในเรื่องของทางธรรมการเทศนาธรรมสอนธรรมได้คุณจะ ช่วยในเรื่องของหยูกยาการแพทย์แพทย์สมุนไพรเพศแพทย์อะไรก็แล้วแต่ที่ไปช่วยเหลือรักษาคนไปตามที่ต่างๆเป็นลักษณะเหมือนคนช่วยอะค่ะ ถูกโฉลกกับคุณพูดง่ายๆเกิดมาเป็นผู้ช่วยเกิดมาเป็นผู้ที่ต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วไม่ใช่ว่าช่วยอยู่แต่ที่เดิมด้วยนะคุณต้องจรรีไปเรื่อยๆอะไปที่หนึ่งก็ไปช่วยที่หนึ่งเหมือนพระธุดงค์อะค่ะ จากจุดหนึ่งไปช่วยหมู่บ้านหนึ่งก็ย้ายไปอีกเขาหนึ่งแล้วก็ไปช่วยอีกหมู่บ้านหนึ่งย้ายไปอีกเขาหนึ่งก็ไปช่วยหมู่บ้านหนึ่งชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณเข้าสู่ทางธรรมนี้รับประกันได้ว่าบรรลุอรหันต์แน่นอน ไพ่ก็บอกมาแบบนี้แม่หมอก็พูดตาม ก็องค์แม่หมอก็พูดแบบเนี้ยเวลาแม่หมออัดคลิปหรือดูดวงไปคุณไม่ต้องถามย้อนหลังนะแม่หมอจำไม่ได้เพราะองค์เขาเป็นผู้พูดไม่ใช่แม่หมอ <laughs> ดูดวงปุ๊บปิดปั๊บแม่หมอก็ลืมแล้วค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาดูดวงกับแม่หมอคุณต้องจำเองนะอัดคลิปอัดอะไรเองได้ record ได้ เจ็ดถ้วย The Moon <laughs> เอ่อ Knight of Wands นะคะดูแม่หมอหัวเราะซิ The Chariot นะคะ King of Pentacles คุณนอกจากโปรดคนแล้วคุณยังจะต้องโปรดสรรพสัตว์ในเรื่องของภูตผีวิญญาณด้วย มีหน้าที่เผยแพร่ธรรม รักษาคนป่วยคนเจ็บ ช่วยภูตผีวิญญาณ เออถ้าไม่ใช่พระธุดงค์ไม่ใช่แม่ชีแล้วจะเป็นอะไรใช่ปะ <laughs> แล้วก็ต้องจรลีโยกย้ายไปช่วยทุกๆที่ด้วยนะบางคนมีหน้าที่ไม่ใช่ในเมืองไทยนะคุณอาจจะต้องไปช่วยฝั่งยุโรป ฝั่งเอเชียออสเตรเลียแล้วแต่เขากำหนดให้คุณไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เขาบอกให้คุณไปญี่ปุ่นเพื่อไปช่วยกลุ่มคนที่กำลังจะเดือดร้อนกำลังจะเจ็บป่วยถ้ามันเป็นหน้าที่ของคุณคุณก็ต้องไป แต่เรื่องการเงินการทองคุณไม่ต้องห่วงนะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มาจากไหนล่ะบุญบารมีของคุณองค์ของคุณเขาจัดเตรียมให้คุณอยู่แล้ว คุณไม่ว่าคุณจะไปทางไหนคุณจะเจอผู้สนับสนุนอุปถัมภ์คุณให้เงินคุณ ให้เงินคุณใช้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเงินทองนะมีให้คุณ support ให้คุณเต็มที่คุณจะไม่มีทางอดอยากแต่คุณจะไม่ไม่มีทางที่จะได้ยึดติดในเรื่องของเงินทองเพราะคุณลงมาเป็นผู้ปล่อยวาง เป็นผู้สละวางเป็นผู้ไม่เอาอะไรนะคะ มีเงินมีทองมามากมายก็เอามาเพื่อช่วยคนและช่วยผี ไม่ได้เพื่อความสุขของตัวเองเลย คุณอาจจะอยู่ภายใต้ การควบคุมขององค์ของคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณของหน้าที่ของคุณที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่ เบื้องเบื้องบนแล้วก็ได้ คุณอาจจะเป็นครุฑคุณอาจจะเป็นนาคคุณอาจจะเป็นองค์เทพก็แล้วแต่แต่คุณถูกกำหนดลงมาให้ทำหน้าที่ช่วยคนในด้านใดด้านหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่ได้มามีหน้าที่เพื่อที่จะมาติดกิเลส รักษาความสุขสบายมามีบ้านมามีรถหรูไม่ใช่หน้าที่คุณ แต่เงินทองคุณจะมีเข้ามาสม่ำเสมอไม่ขัดสนนะคะ มีหน้าที่มาช่วยคนค่ะเนี่ยเส้นทางที่เหมาะกับคุณ Page of Wands นะคะ Page of Swords <laughs> The Empress เห็นปะ เอ่อ Queen of Swords คุณมีหน้าที่คุณเป็นคนที่มีความฉลาดมากมาก มีความฉลาดถ้าคุณเป็นหมอดูก็จะเป็นหมอดูระดับแบบแม่หมออะ ระดับแบบเซียนเลยอะระดับอ่านจิตวิทยาเข้าฌานอ่านถึงคนได้ คือรู้ถึงอดีตชาติของคนได้ติดต่อกับองค์เทพได้คุณจะเป็นคนที่ ผู้ก่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆได้คุณเป็นคนที่โคตรฉลาดชาญฉลาดมากขณะเดียวกันอารมณ์คุณแปรปรวนง่ายนะดังนั้นคุณจะต้องใช้ทางธรรมสะกดอารมณ์ของคุณเยอะๆตัวคุณเองอ่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นเจ้าสัวก็ต้องเป็นราชินีแบบคุณนงคุณนายอะค่ะ ตำแหน่งยศศักดิ์เงินทองอำนาจใดๆที่สุดคุณจะได้มาพร้อมบริบูรณ์แต่คุณจะไม่ได้ยึดติดในสิ่งเหล่านี้ เพราะคุณจะเอาสิ่งเหล่านี้ที่คุณมีเนี่ยไปทำหน้าที่เพื่อช่วยคนนะคะไม่ว่าคุณจะมียศศักดิ์หรือตำแหน่งสูงขนาดไหนก็ตามหน้าที่คุณถูกกำหนดมาแบบนี้เขาบอกว่าหน้าที่สำคัญยิ่งชีพไม่ใช่ไม่ใช่มาเพื่อความสุขของตัวเองยิ่งชีพไม่ใช่นะคะอันนี้หนทางนี่คือเส้นทางของชีวิตคุณนะ อีกสักห้าใบสิ The Hanged Man เออเก้าไม้เท้า Nine of Pentacles นะคะหกไม้เท้าเห็นไหม The Devil เห็นปะ The Star เนี่ยชีวิตคุณเป็นผู้ที่ เอ่อ เป็นผู้ที่ก็เหมือนเด็กเกิดใหม่อ่ะ เหมือนพระธุดงค์นะคะจิตที่สะอาดและบริสุทธิ์อ่ะคุณต้องช่วยเหลือผู้คนอย่างไม่มีกิเลสอย่างไม่มีอะไรไม่ยึดติดในทรัพย์สมบัติใดๆช่วยทั้งคนช่วยทั้งผีนะคะแล้วปัญหาใดๆเนี่ยคุณก็ต้องเข้าวิปัสสนากรรมฐานแก้ปัญหาของคุณเองนะคะองค์ของคุณจะอยู่ข้างคุณหน้าที่ของคุณมีเพียงเท่านี้ค่ะไปทั้งชีวิตนะคะความรักไม่ต้องพูดถึงนะ คือ ชุดนี้เหมาะสำหรับอยู่ทางธรรมนะคะ ถ้าคุณจะมีคู่เขาก็อาจจะมอบคู่ให้กับคุณคู่ที่จะไปทางธรรมกับคุณได้เช่นเดียวกันนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้โอเคคุณก็ดูว่าเนี่ยใช่ชีวิตคุณไหมถ้าใช่คุณก็ไม่ต้องไปหวังลาภยศเงินทองอะไรทั้งนั้นมันได้มาก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงหน้าที่ของคุณก็คือ ออกช่วยเหลือคนไปตามที่ต่างๆไปตามที่องค์เขากำหนดและองค์เขาจะพาคุณไปเงินทองไม่ต้องห่วงยศศักดิ์ฐานะวันข้างหน้ายังไงก็มีพร้อมชีวิตอยู่สุขสบายยังไงก็มีพร้อมได้บรรลุแน่นอนด้วยนะคะคุณจะสำเร็จภารกิจในชาติภพนี้ได้อย่าง ได้อย่าง ได้อย่างตรงตามเป้าหมายอะค่ะตามที่คุณได้กำหนดไว้ละ โอเคนะก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ